ประเด็นต่อมานี้ยิ่งคลายเครียดหนักเลยนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปนะครับเป็นคลิป
อืม
ตุ๊กแกเพื่อนรักนะจะมีสักกี่คนที่มีตุ๊กแกเป็นเพื่อนนะครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเดี๋ยวให้น้องใบบัวบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นคลิปของ น้องคนหนึ่งค่ะ ตุ๊กแกเพื่อนรัก วันนี้เนี่ยก็ซื้อหนอนมาให้นะคะหนอนก็เนี่ยค่ะซื้อหนอนมาให้น้องตุ๊กแก ใช่พอน้องตุ๊กแกนะคะเห็นหนอนก็รีบลงมาอย่างไวเลยค่ะแล้วน้องผู้หญิงนะคะก็เคาะเรียกเคาะตรงกำแพงด้วยนะ แบบเนี่ยค่อยๆขยับขยับให้น้องลงมากิน
มันเชื่องมากเลยนะดู
เหมือน เหมือนให้อาหารสุนัขเลยอ่ะแบบว่า แบบค่อยเคาะๆอย่างเงี้ย เนี่ย
แต่จริงๆพี่ก็ไม่ค่อยเจอคนเด็กที่ไม่กลัวตุ๊กแกนะพี่ก็กลัวแต่ว่าอย่างใบบัวนี่ก็ไม่กลัวใช่ไหมจับได้นะ
อ่า ไม่ อ๋อหนูแต่หนูไม่เคยจับนะแต่ว่าถ้าเห็นน่ะมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะพี่เก่ง
เหรอหน้าตามันแบบมันน่ารักใช่ไหม
เออหน้าตาน้องน่ารักนะน้องเหมือนแมวเลย
เออ
น้องน่ารักเนี่ยดูดูสีสิสีน้องแบบขาวสะอาด
ปลูกเขาก็แต่ว่าเขาก็เลี้ยงดีนะดูแบบ
น่ารักนะ ใช
อยู่ดี่นะกินดีอยู่ดีมีหนอนกินด้วย
อืม
พี่นึกว่าตุ๊กแกมันแบบมันกินแต่แมลง
อ๋อ มันน่าจะกินพวกสัตว์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
เออ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวดิ
อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิป
เนี่ยเนี่ยน้องเคาะแล้วก็ลงมา
คลายเครียดนะ
ใช่
ก็ตุ๊กแกบ้านเราเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็มีคนทำฟาร์มตุ๊กแกนะ
ใช่ค่ะ
ส่งไปขายจีน
อืมแล้วรายได้ดีด้วย
ทำเป็นยา อืม
มีประโยชน์นะคะถ้าเป็นยาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ใบบัวนี้ก็จ้องจะกินตุ๊กแกอีกแล้ว นะครับ